โรงเรียนจำไฮบ้านเหล่า ตำบลปล้อง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 4 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ปัจจุบันบริหารงานโดยนายชนะพัฒน์ พวงมาลา มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน และมีนักเรียนจำนวน 42 คน เปิดสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษา การดำเนินงานการบริหารงาน 4 ด้าน ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ วิเคราะห์ความต้องการและนำมาวางแผนพัฒนาหลักสูตร และหลักสูตรมีความยืดหยุ่นตรงตามเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2 จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้คิดและวิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง และมีการบูรณาการกับกลุ่มวิชาอื่น ๆ ตัวชี้วัดที่ 3 พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ส่งเสริมการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาผู้เรียน และรายงานความก้าวหน้าต่อผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ 4 ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยี จัดทำแผนและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้ประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 5 ส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยี จัดทำแผนและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 6 ระบบการนิเทศภายใน ส่งเสริมบุคลากร ให้มีความรู้ในการทำวิจัย เพื่อใช้ในการพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 7 ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กำหนดมาตรฐาน จัดทำดำเนินการ ประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายใน ตัวชี้วัดที่ 8 ประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น ร่วมกันพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสร้างเครือข่ายที่ยั่งยืน ด้านที่ 2 การบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 จัดทำแผนงบประมาณและคำขอตั้งงบประมาณ จัดทำรายละเอียดแผนงานตามตัวชี้วัดความสำเร็จ ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 จัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา ให้ครอบคลุมงบประมาณ ผ่านการเห็นชอบ ขออนุมัติและใช้จ่าย และรายงานผล ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการทางการเงิน ออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้ง มีการบันทึกรับเงินจ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติ ตามระเบียบทางราชการ จัดทำรายงานประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัด ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ มีข้อมูลความต้องการของผู้ใช้วัสดุ มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และมีการตรวจรับถูกต้อง ลงทะเบียนวัสดุ ทะเบียนคุมทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบให้เป็นปัจจุบัน ชี้วัดที่ 5 จัดทำรายงานงบประมาณ จัดทำหรือจัดหาแบบพิมพ์บัญชี ทะเบียนต่างๆ มีทะเบียนคุมเงิน รายงานเงินคงเหลือประจำวันนะ สิ้นเดือนไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตัวชี้วัดที่ 6 ตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ ติดตาม มีคำสั่งแต่งตั้งตรวจสอบการรับจ่ายเงิน และมีร่องรอย พร้อมรายงานผลการใช้งบประมาณ ชี้วัดที่ 7 บริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษา ประสานงานร่วมมือระดมทรัพยากรทางการศึกษา และใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ และเผยแพร่ที่ได้รับการสนับสนุน ด้านที่ 3 การบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดระบบบริหารงานบุคคล จัดทำทะเบียนประวัติอัตรากำลัง ประสานดำเนินการและประเมินสภาพความต้องการ จัดทำแผนสู่การปฏิบัติจริง ตัวชี้วัดที่ 2 การประเมินการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน กำหนดตัวชี้วัด และมีวิธีประเมินที่ชัดเจน มีการประเมิน และปรับปรุงเพื่อพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา ปฏิบัติตามระเบียบ จัดทำบัญชีรายงานลาประเภทต่างๆ และจัดทำบันทึกข้อมูลการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย เสริมสร้างและพัฒนาวินัย สนับสนุน จัดทำสื่อ คู่มือรักษาวินัยและป้องกันการทำผิดวินัยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมครูให้มีคุณธรรมและจริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 6 งานส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรมีใบประกอบวิชาชีพ มีการพัฒนาความมั่นคงในวิชาชีพ ส่งเสริมดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรให้ประพฤติตามระเบียบ ตัวชี้วัดที่ 7 การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำรวจศึกษา ความต้องการจำเป็นในการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมการฝึกอบรมและพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน 4 การบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานที่ครอบคลุม จัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่พร้อมใช้งาน ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ดำเนินการตามแผน มีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และนิเทศติดตามประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบสารบรรณภายในสถานศึกษา ศึกษาสภาพปัญหาการดำเนินงาน โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ตามสภาพความพร้อมของโรงเรียน เก็บรวบรวมข้อเท็จจริง มาวิเคราะห์ออกแบบ ปฏิบัติงานจริง ตรวจสอบ และนำไปปรับปรุงพัฒนาระบบให้ดีขึ้น ตัวชี้วัดที่ 4 ดูแลอาคารสถานที่ให้ถูกสุขลักษณะ มั่นคง แข็งแรง ปลอดภัย พร้อมอำนวยความสะดวกให้เพียงพอกับนักเรียน สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า น้ำประชา อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้ ตัวชี้วัดที่ 5 งานกิจการนักเรียน วางแผนจัดบุคคลรับผิดชอบและกิจกรรม ควบคุมดูแลช่วยเหลือนักเรียน และจัดประชาสัมพันธ์ จากนั้นสรุปและรายงานผล ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์การศึกษา ศึกษาความต้องการ มีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ภายในและภายนอกองค์กร เผยแพร่ต่อสาธารณชนผ่านสื่อต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 7 การควบคุมภายในหน่วยงาน ประเมินการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีข้อมูลและรายงานที่ถูกต้องครบถ้วน แต่งตั้งคำสั่งชัดเจน และมีการประชุมสร้างความเข้าใจ และบุคลากรมีการปฏิบัติตามนโยบายกฎหมายอย่างถูกต้องและครบถ้วน ตอนที่ 3 การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ นโยบายที่ 1 การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ นโยบายที่ 2 จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองศีลธรรม และประชาธิปไตย นโยบายที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย นโยบายที่ 4 ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น นโยบายที่ 5 ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น นโยบายที่ 6 จัดการศึกษาแบบเรียนรวม พัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ด้วยสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พัฒนาองค์ความรู้ เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับครูผู้สอนและพี่เลี้ยงเด็กพิการ นโยบายที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา พัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี ด้านนาฏศิลป์ ด้านกีฬา และด้านอื่นๆ นโยบายที่ 8 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา นโยบายที่ 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา นโยบายที่ 11 ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายที่ 12 ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง นโยบายที่ 13 พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ โรงเรียนจำไฮบ้านเหล่า ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะได้นำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาต่อไปค่ะ